อะ อ่า อะไรวะ ดับเบิลยู เอฟ วี บี ที เอส ค่ะ ได้ติดตามบ้างยัง เอาติดตามนะ เดี๋ยวพี่ให้ติดตาม อยากเข้ากล้องไหมคะ อยากเข้ากล้องไหม
อันนี้สีอะไรพี่ เขียว ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวดูตารางก่อน
นี่ เพจนี้ค่ะ
นี่ก็คือ
เข้าไปถูกใจด้วยนะเข้าไปถูกใจด้วยนะ อ่าเดี๋ยวเราไปดู เราไปดูบรรยากาศกันก่อนนะคะ ตอนนี้เริ่ม ยังไม่เริ่มที่ ยังไม่เริ่มเลยแต่เรามาดูบรรยากาศของ งานกันก่อน อันนี้เป็นทีม ที เอส ดี นะคะ ของสีเขียว นะคะ อันนี้รายการสมาชิกนะคะ วันนี้พบกับพิงไลน์สีชมพูนะคะ อ่าเรามาดูทั้งสองทีมเลย เขากำลังวอร์มกันอีกรอบนึงนะคะ ขอตั้งไว้ก่อน เอาละเราขอ
น่าจะมีมุมสูงอะ น่าจะ
โอ้ ต้องขึ้นข้างบนแล้วล่ะ เอาหรือไปตั้งข้างบนนี่คะ หรือให้ไปตั้งข้างบน
น่าจะเขามีมุมสูงอะตรงกลาง
ขอประกัน
มี วี อาร์ ไหมเนี่ย
เป็นไลฟ์สดค่ะ
อ๋อไลฟ์สด นี่ไงตัวนั้นตัวนั้นไลฟ์สดปะ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ในเพจในเพจ
ไลฟ์สดก็ มีตัวนั้นตัวหนึ่ง พอดีแหละตอนนี้ก็อยู่ข้างล่าง
แต่คนมันถ่ายทอดคนละอันนะเขาเป็น
อ้าว
เพจนะ
คนละอันอีก คนละมาละคนละเสือ
<laughs> ใช่คนละสื่อค่ะ
โอเคโอเค
อ่ะตอนนี้เขาวอร์มกันอยู่นะคะ ถ้าเขาเล่นแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศ เราจะพาไปดูบรรยากาศของ การแข่งขันวันนี้ ขอปรับให้มันเงยนะ ปึ๊บ เตะที่เดียว อ้าว เรามาดูบรรยากาศกัน แข่ง ของ ที เอส ดี ที เอส ดี นะคะกำลังซ้อมกันอยู่เลย มีการซ้อมของ ที เอส ดี อยู่เลยค่ะยังไม่เริ่มเลย เยปอ คิดแคปชั่นให้หน่อยเดี๋ยวว่า จะแชร์
วอลเลย์บอลหลีกภัยยาเสพติด
เอาแล้วกำลังจะเริ่มการถ่ายทอดสดแล้วนะคะ
เป่าไปก่อน เป่าไปก่อนพี่ เป่าไปเลยมันมองเห็นอยู่
สกอร์เริ่มที่ หนึ่งศูนย์แล้วนะคะฝ่าย ที เอส ดี ได้ไปก่อน อ่าเสิร์ฟไม่ผ่านค่ะ อ่าเสิร์ฟไม่ผ่านค่ะ ต่อไปเป็น ที เอส ดี เสิร์ฟนะคะ อ่าเสิร์ฟแล้วทางสีชมพูแย่งกันค่ะ แต้มเลยเป็นของ ที เอส ดี อ่าต่อไป ที เอส ดี จะเป็นคนเสิร์ฟอีกครั้งค่ะ อ่าออกค่ะออก เสิร์ฟไม่ผ่านอีกแล้วค่ะ และเป็นของ ที เอส ดี อีกครั้งหนึ่ง ที เอส ดี จะเป็นคนเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาแล้ว สีชมพูรับได้ค่ะ ตบแล้ว ตบแล้ว เอ้ย เป็นของสีชมพูไปค่ะ ลูกนี้ มาแล้วต่อไปสีชมพูจะเป็นคนเสิร์ฟนะคะ อ่า อ่า สีชมพูได้ไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า ต่อไปสีชมพูเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วพี่เน็ตค่ะ เอาแล้ว เชียร์ใคร เม้นได้นะคะ ออกแล้วค่ะ ออกแล้ว เชียร์ใครรักใครเม้นได้นะคะ ให้กำลังใจผ่านไลฟ์สดได้เลยอ่าต่อไปจะเป็นสีชมพูนะคะเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งเอาแล้วเอ้ย เฮ้ยผ่านได้ค่ะ เอาแล้วตั้งแล้วอ่า ดูสิ เป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่ได้คะแนนไป ตอนนี้ เกมกำลังเริ่มเดินไปอย่าง ตื่นเต้น <laughs> เอาแล้วอ้าววืดไปค่ะ รับไม่ทัน รับไม่ทัน ตอนนี้นะคะคะแนนนะคะอยู่ที่ แปดต่อสี่นะคะแปดคือสีชมพู เอาแล้วสีชมพูเสิร์ฟไปอีกแล้วค่ะ เฮ้ยไปแล้ว สีชมพู ออกค่ะออก ออกไหม น่าจะรับไม่ทัน นะคะ เป็นแต้มของ ที เอส ดี ไปค่ะ ตอนนี้นะคะ แต้มของเราก็คือ แปดต่อห้าแล้ว ต่อไปนะคะ ที เอส ดี จะเป็นคนเสิร์ฟค่ะ อ่า เสิร์ฟมาแล้วผ่านแล้วสีชมพูรับ อ่า ตีกลับไป เอ้า มาแล้ว โอ้ รับไม่ทัน โอ้ ใครได้ ใครได้ ออก ออกค่ะ ที เอส ดี ตีออกนะคะ แต้มเป็นของสีชมพูค่ะ แต้มนี้ กลายเป็นสกอร์ที่เก้านะคะ แล้วก็ห้าเนาะ อ่า สีชมพูตีออกไปอีกค่ะ อ่ากรรมการให้ ที เอส ดี ได้คะแนนนะคะ อ่า ที เอส ดี ตีมา สีชมพูรับ เอาแล้ว อ่ะ ตบ เอ้ย ตบไม่โดน ตบเบี้ยวไปหน่อย อืม นะคะ แต้มเป็นของสีชมพูไปค่ะเมื่อกี้ เอาแล้วสีชมพูกำลังจะเสิร์ฟ อ่า เสิร์ฟแล้วค่ะ อ่า รับแล้ว อ่า ออก ออกนะคะ ที เอส ดี ตีออกไปเนาะ ลงไหม ลงไหม อ่า กรรมการให้สีชมพูนะคะ คะแนน อ่า สีชมพูตีค่ะ เสิร์ฟแล้ว รับ ออกอีกแล้วค่ะ ที เอส ดี ตีออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปสีชมพูค่ะ จะเป็นคนได้เสิร์ฟ เอาแล้ว อ่า ที เอส ดี รับได้ ยังค่ะ ยังอยู่ที่ ที เอส ดี อ่า มาแล้ว สีชมพู อ่า เอ้ย ติดเน็ตนะคะ กรรมการให้สีชมพู สีชมพูได้คะแนนไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สกอร์อยู่ที่ สิบสามต่อหกแล้วนะคะ เอาแล้วสี อ่า สีชมพู สีชมพู อ่า ได้ไหม อ่า ที เอส ดี ได้คะแนนไปนะคะ รอบนี้ อันนี้พี่ปิ๊กนะคะ นี่พี่ปิ๊ก ทักทายกล้องหน่อยค่ะ ทักทายกล้องหน่อย <laughs> เอาแล้วสีชมพูนะคะ จะเป็นคน มันมันมันเดิน
อ๋อไม่เป็นไร
เนี่ย
หนูไม่ได้
ตั้งให้หน่อย
ดึงดึงนี่ขึ้นมาดิ
เดี๋ยวเราขอปรับมุมกล้องนิดนึงนะคะเพราะว่ามันแคบไป
หนูไม่มีนกหวีดพี่
อ่า เออ
อย่าให้ลูกกระโดนแค่นั้นแหละ
ขอเซตมุมกล้องสักครู่หนึ่งนะคะ
ใครดู
นี่ไง
<laughs>
เห็นหน้าคนไลฟ์สดแล้วค่ะ เนี่ยเขาบอกอยากเห็นหน้าคนไลฟ์สด เชียร์ทีมไหนเชียร์ทีมไหนพิมพ์มาได้เลยนะคะ
อ๋อสูงไปเหรอ
สูงไปไหม อาจจะ มาแล้วค่ะพักไปแล้ว
เนี่ยน้อง
อีนี้ทำไมไม่เข้าตาขึ้น
เนี่ยหมุนนี้เลยจับจับอย่างนี้หมุน ค่อยๆหมุน ใช่ค่อยๆหมุน
อืม
อ้าว
เอาแล้วค่ะเมื่อกี้พักครึ่งกันไปแล้วเนาะแล้วก็ปรับมุมกล้องเรียบร้อยนะคะ อ่าอ่ะอ่ะตีแล้ว ตีค่ะตีเอ้ยสีชมพูรับได้นะคะสีชมพูรับได้เอาฟาดแล้วทิปนะคะเมื่อกี้ เอายอดยอดอื้อ สีชมพูยังรับได้ค่ะสีชมพูยังรับได้ เอา มึนหัวกันไหมคะ เราจะ เฮ้ยเกือบ เกือบพลาดสีชมพูว่าไงอ่าเป็นของ พี เอส ดี นะคะไปแล้ว เออ มุมกล้อง อยากได้แนว มึนหัวกันไหมคะคนดูถ้าถ้าหากว่าขยับกล้องตามลูกนี้โอ้ย
เนี่ยได้
เอาแล้วค่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ที่ว่า
อ่าเป็นของสีชมพูไปค่ะ
เนี่ยสองไปตรงนู้น ที่ว่าไปไปนู่น
ได้ เอาแล้วค่ะสีชมพูนะคะจะเป็นคนเสิร์ฟค่ะลูกนี้สีชมพูเสิร์ฟอ่าสี เอาแล้วอ่าออกค่ะ ออก เอาแล้ว ต่อไปนะคะจะเป็น ที เอส ดี ค่ะ เป็นคนเสิร์ฟนะคะ
ผู้หญิงมันไม่ต้องใช้ความเรียกลูกหนูเลยเพราะว่ามันไม่ได้ตาย
ที เอส ดี ของเราจะเป็นคนเสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟแล้ว ออกค่ะ ออก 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 ตอนนี้นะคะ แต้มเท่าไหร่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราขอไปดูให้นะ
จบไปใช่ไหมเนี่ย งานใบ
ตอนนี้แต้ม สิบเจ็ด เก้า แล้วนะคะ สิบเจ็ด คือสีชมพูค่ะ เก้า คือ ที เอส ดี อ่า ตอนนี้ต้องเป็น ยี่สิบต่อเก้า แล้วค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย น่าจะได้ยินเนาะ
งงไหม
อ่า อันนี้ต่อไปสีชมพูนะคะ จะเป็นคนเสิร์ฟค่ะ
ห้อยไว้ตรงไหน
อ่า อ่า สีชมพูเสิร์ฟไม่ผ่านเน็ตนะคะ ก็ต่อไปจะเป็นแต้มของ ที เอส ดี แล้วตามมาติดเป็น ยี่สิบต่อสิบ ต่อไป ที เอส ดี จะเป็นคนเสิร์ฟนะคะ เอ้ย สีชมพูรับได้ เอาแล้ว สีชมพู นี่ก็ต่อ อ่า อ่า ติดขอบค่ะ เป็นของ ที เอส ดี ไปนะคะ ลูกนี้นะคะ เป็นแต้มเป็น ยี่สิบต่อสิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบ เป็นของสีชมพู สิบเอ็ด เป็นของ ที เอส ดี ค่ะ อ่า ที เอส ดี จะเป็นคนเสิร์ฟแล้วนะคะ อ่า ออกค่ะ ออก ออก ออกมุมไปแล้ว ที เอส ดี เสิร์ฟออกมุมไปแล้ว ลงไหม เขาว่าลง เขาว่าลง เป็นแต้มเป็นของ ที เอส ดี ค่ะ ตอนนี้ ที เอส ดี ตามมาติดๆนะคะ เป็น ยี่สิบต่อสิบสอง แล้ว อ่า ที เอส ดี จะเป็นคนเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่า อ่า ไม่ผ่านเน็ตนะคะ อ่า ต่อไปจะเป็นสีชมพูเสิร์ฟแล้ว อ่า กิฟนะคะ อันนี้กิฟ สีชมพูนักกีฬาวอลเลย์บอล อ่า ที เอส ดี รับได้ค่ะ ที เอส ดี ตีเข้ามาที่สีชมพู สีชมพูหยอด อ่า สีชมพูรับได้ สีชมพู สีชมพู อ่า ที เอส ดี รับได้ค่ะ และอ่า แต้มนี้นะคะ เป็น ที เอส ดี ค่ะ ที เอส ดี ตามขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เป็น สิบสาม แต้มนะคะ สีชมพู ยี่สิบ แต้มเนาะ เอาแล้วค่ะ จะเป็นการเสิร์ฟของสี เอ้ย เอาแล้ว เอาสีชมพูว่าไง อ่า ลงเลยค่ะ ลงเลย แต้มนี้เป็นของสีชมพูนะคะ แต้มนี้เป็นของสีชมพูเนา อ่า ตอนนี้ขอพักก่อนนะคะ เขาขอพักกันก่อนเนาะ อ่าผู้ชมก็พักกันด้วยนะคะ เรามาดูแต้มคะแนนกันดีกว่า ว่าตอนนี้แต้มคะแนนเท่าไหร่นะคะ อันนี้แต้มคะแนนนะคะของเราอยู่ที่ยี่สิบต่อสิบสามอ่า เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมุมไปอยู่ฝั่งโน้นกันดีกว่า อยากให้มันเป็นแนว
อืมเปลี่ยนไปฝั่งนู้นเพราะมีป้ายสกอร์
เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนมุมอยู่ฝั่งโน้นดีกว่า จะได้เห็นป้ายสกอร์ชัดๆ อันนี้คือบรรยากาศนะคะ สนามแข่งของเรา กรรมการทักทายผู้ชมหน่อยค่ะ วันนี้กรรมการของเราวันนี้นะคะ กรรมการของเราวันนี้ อ่า กรรมการของเราวันนี้นะคะ พี่ติ๋ว พี่ติ๋วอ่อนนุช อ่า สีชมพูนะคะจะคนเสิร์ฟก่อน เอาแล้ว หามุมกันก่อนค่ะ ตรงไหนดีอ่ะ อ่า สีชมพูรับแล้ว อ่า อ่า ลงค่ะ ลง ลง แต้มเป็นของสีชมพูนะคะ ตอนนี้แต้ม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสามแล้วนะคะ
มีคนดูสองคน พี่มาปุ๊บไปหมดเลย
ลงเลยค่ะลงลง พี่เคยทำอะไร
มันต้องเซตตั้งแต่แรก
ไลฟ์ใหม่ไหม ไลฟ์แบบไหม
ได้เหมือนกับลิงก์ใหม่ ต้องส่งลิงก์ใหม่
ส่งลิงก์ใหม่ ลิงก์ใหม่เหรอครับไม่งั้นเรื่อง
เดี๋ยวให้จบเซตนี้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวจบเซตนี้เดี๋ยวหาลิงก์ให้ใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะนอนกล้อง อันนี้กล้องมันตั้ง
เอาแล้ว
ไม่ต้องหมุนเยอะ
เขาไม่เห็นหน้า อยากให้เห็นเขาตีกันเอ้ย
ตรงนี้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 ก่อน
กำลังปรับกล้องให้เห็นง่ายๆนะคะมึนหัวกันหรือเปล่า เอาแล้ว พยายามปรับกล้องนะคะ ตอนนี้นะคะ ที เอส ซี ได้ สิบสาม แต้มแล้วนะ เอาแล้วค่ะ ตีทางนั้นแล้ว อ่า แต้มเป็นของสีชมพู แล้วค่ะ ตอนนี้แต้มสีชมพูขึ้นแล้ว แล้ว ที เอส ดี เอา ที เอส ดี มาอ่าแต้มเป็นของ ที เอส ดี ค่ะ ที เอส ดี ตามมาแล้วจ้าค่ะสกอร์ตอนนี้ ยี่สิบสาม ต่อ สิบหก นะคะ ที เอส ดี ยี่สิบ อ่า สิบหก นะคะ สีชมพู ยี่สิบสาม เอาแล้ว เกือบถูกหัว คนไลฟ์สด ลูกมาจากไหน เอาแล้ว ตีไปแล้วค่ะ สีชมพูมาแล้ว ลงค่ะ แต้มเป็นของ ที เอส ดี เอ๊ะอ๋อ แต้มเป็นของสีชมพูค่ะ พูดผิด
อ่ะเดี๋ยวลงไลฟ์
ลงไลฟ์ตอนนี้
เดี๋ยว
คะแนนแล้ว
แต่ไลฟ์ใหม่เซตสองเดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้
เดี๋ยวเซตสองส่งลิงก์ใหม่ให้นะคะทุกคน บ๊ายบาย นี่เหรอ ตั้งชื่อใหม่